มีผู้ถามมาอีกว่ามีคนที่บรรลุแล้วไม่เคยบวชมีไหมครับเอาปัจจุบัน <laughs> ถ้าถามเรื่องอดีตแล้วก็มีเยอะเลยที่เป็นฆราวาสสำเร็จแม้กระทั่งเป็นพระอรหันต์เนี่ย เป็นโสดาบันเนี่ยนางวิสาขาเนี่ยไม่ต้องบวชแล้วยังมีลูกมีสามีได้ บรรลุพระโสดาพระโสดาบันตั้งแต่อายุ หกเจ็ด ขวบ นะมีแต่งงานแล้วก็มีลูกก็เป็นขโยงเลยตั้งยี่สิบคนถ้าจำไม่ผิดเนี่ย นะแล้วก็พระอริยบุคคลสกิทาคานาคามีเยอะแยะในสมัยพุทธกาลเป็นพระอรหันต์ก็มีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ตายในวันนั้น นะ เพราะว่าเขาก็ว่าเพศของ ของฆราวาสมันไม่เหมาะสมที่จะรองรับคุณธรรมพระอริยบุคคลที่เป็นพระอรหันต์ นะก็ว่าตามตำรานะแล้วมันก็มีประวัติมาแสดงอยู่แค่นั้นที่นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มี ซึ่งพระพุทธเจ้าก็บอกไม่ต้องเชื่อในการอ้างตำราเนี่ยเราก็ฟังฟังเอาไว้นะ ความเห็นของคนที่ เขียนมาในตำราแล้วผู้ที่เอามาอธิบายเนี่ยเราก็ฟังเหตุผลเขาไว้ เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าโลกแบนเนี่ย จนกระทั่งคนมาพิสูจน์ว่าโลกมันกลมแต่ก่อนจะเปลี่ยนความคิดเห็นนั้นมาเป็นโลกกลมได้นี่ โอ้ยต้องต่อสู้กันมาถึงขนาดไหน ก็เหมือนกับเรียกว่าพระอรหันต์เนี่ยถ้าเป็นฆราวาสแล้วเนี่ยจะตายภายในวันนั้นน่ะเนี่ยมันมันมีอยู่ในตำรา จะเท็จจริงขนาดไหนก็เราก็ค่อยดูกันไป แต่ถามว่าคนที่บรรลุในปัจจุบันเนี่ยมันบรรลุอะไรล่ะบรรลุสมาธิได้ฌานเนี่ยยืนเดินดาดไปที่ปฏิบัติกัน หรือบรรลุวิปัสสนาเห็นรูปนามเกิดดับหรือบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ย สกิทาคาเนี่ย นะ ตามสำนักต่างๆที่ท่านสอนในวิธีการของท่านท่านก็อธิบายอารมณ์ให้ฟังอยู่แล้ว คนที่เข้าบรรลุถึงจุดนี้เนี่ย มันก็มีอยู่เยอะแยะไป เป็นโสดาสกิทาคานาคาอะไรมีอยู่เยอะ ท่านกันเดินท่านก็มีหลักปฏิบัติตามแนววิธีการของท่านแต่ก็ไม่ ไม่พ้นหรอก นะในผลสุดท้ายสรุปรวบยอดแล้วก็เห็นอริยสัจสี่เหมือนกันเห็นทุกข์กับความดับทุกข์ แล้วเจริญชำระกิเลสเหมือนกันถึงจะมาคนละแนว แต่หลักเกณฑ์ก็อยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ อันนี้ถามว่ามีคนบรรลุเนาะมันก็เห็นว่าก็มียืนยันอยู่ก็เยอะแยะเนี่ย หลายคนแม้กระทั่งคนที่ปฏิบัติอย่างข้าพเจ้าเนี่ย ถ้าจะบอกว่าที่ข้าพเจ้าแนะนำเนี่ยแล้วก็เป็นการบรรลุตามแนวข้าพเจ้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาเป็นลัทธิ ก็บอกแล้วแนววิธีการปฏิบัติเนี่ยนะของครูบาอาจารย์นะมันมีหลายหลายแนวอย่างที่ท่าน เราไปเรียนกับท่านมาเนี่ยนะแนวลมหายใจแนวหลวงพ่อฤาษีลิงดำแนวหลวงปู่มั่นแนวหลวงพ่อวัดปากน้ำวัดธรรมกาย แนวพระโพธิลักษณ์แนววัดไทรงาม หลวงพ่อใหญ่ธรรมทโลเนี่ยเป็นแนวสุดท้ายที่ข้าพเจ้าปฏิบัติแล้วได้ตัวเนี้ยมาเป็นหลัก วิปัสสนากรรมฐานเห็นทุกข์กับความดับทุกข์เจริญ สติปัฏฐานสี่แนวสัมมัญญาบัพพะเนี่ยเป็นหลัก ส่วนนั้นอื่นนั้นมันเหมือนกับเราเป็นการที่เรียกว่าหนักไปทางสมถะเอามาสร้างบารมีซะมากกว่า มันก็ทำได้ได้เล็กๆน้อยๆคล้ายๆรู้เห็นเล็กๆน้อยๆพอเป็นศรัทธาภาษาทะ แต่ที่จะให้ดับทุกข์ได้จริงๆจะต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ นะเพราะว่าให้ตัดอุปทานออกไปไอ้แนวอื่นนี่ที่ข้าพเจ้าปฏิบัติมันยังยึดอัตตาอยู่ไง มันไปถึงที่สุดจนกระทั่งจะวิปลาสอย่างเงี้ย นะ แต่มันก็มาสมใจในแนวสัมมัญญาบัพพะเนี่ยนะ คราวนี้พอเราได้ธรรมะมาแล้วนะก็ไอ้แนวต่างๆเนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาให้เราเห็น เพราะเราทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นตอนแรกมันยังไม่สนองผลยังไม่เห็นหรอกเพราะว่าจิตใจยังสะอาดไม่พอ พอเจริญสติปัฏฐานสี่พอจิตใจสะอาดพอแล้วตัดกิเลสได้พอสมควรแล้วเราก็จะมองเห็น แนวต่างๆที่เราปฏิบัติมามันกลับมาสนองผลแล้วเราก็เอาไอ้สิ่งที่เรา นะปฏิบัติมาเนี่ยมาปล่อยวางส่งคืนให้กับคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเราให้เขาได้มีดวงตาเห็นธรรม โดยการใช้อิทธิปาฏิหาริย์อเทศนาปาฏิหาริย์หรืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็แล้วแต่เหตุการณ์ สมัยแรกๆก็จะเป็นพวกอิทธิปาฏิหาริย์เป็นส่วนใหญ่ กับอาเทศนาปาฏิหาริย์แล้ว ตอนหลังนี่ก็เป็นใช้วิธีการแสดงธรรมให้เขา นะปฏิบัติเองดีกว่า เพราะว่าถ้าเขาปฏิบัติเองได้เนี่ยถึงเราตายไปแล้วเนี่ยเขายังปฏิบัติอยู่ เขายังก้าวหน้าได้อยู่แต่พวกที่ว่า ปฏิบัติแบบที่นี้ที่ว่าจากจิตสู่จิตเลยเนี่ยบางทีเนี่ย นะพอนานไปแล้วก็สภาวะธรรมมันมันอ่อนตัวลงสติของเราไม่เคยฝึกมาดี